ครับสวัสดีครับเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับเรามาพบกับพี่น้องเช่นเคย นะครับวันนี้เรามานำเสนอการปลูก มะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่แหละครับ ในขอบสระ พี่น้องครับ ขั้นตอนการปลูกนะครับ นี่ก็เป็นหน้าดินที่เรายกมากองเป็นเนินแล้วนะครับ แล้วก็ขุดหลุม นิดหน่อยนะครับแล้วก็เอาต้นมะพร้าวมาจากถุง แล้วก็ตัดนะครับตัดราก ที่มันออกจาก ลูกมะพร้าวนะครับตัดออกให้หมด นะครับ แต่พอดีผมได้ปลูกไปแล้วนะครับก็เลย นำเสนอให้พี่น้องด้วยปากเปล่าก่อนนะครับ ตัดแล้วเราก็วางเฉียง 45 องศานะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับพี่น้อง แล้วผมก็เอาดินตัวนี้มาใส่ ดินนี้เป็นดินพร้อมปลูกที่เราทำเองนะครับ ซึ่งผมทำไว้ที่บ้านได้ประมาณ50เกือบ60ถุง ซึ่งประกอบไปด้วย ผงขี้เลื่อยนะครับประมาณ 80% แล้วก็แกลบ 20% นอกนั้นก็เป็นมูลวัวนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ผสมไว้ประมาณ3 เดือนแล้ว ก็เลยเอามาใส่มะพร้าวนะครับเมื่อใส่แล้ว ก็เอาจอบมาเขี่ยตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่แหละครับ เขี่ยแล้วก็ให้เห็น ลูกมะพร้าวด้วยนะครับนี่ลูกมะพร้าว นะครับหลังจากนั้นเราก็รดน้ำ นี่แหละครับเพิ่งรดน้ำได้2 ครั้งนะครับ ต่อไปก็รดวันละ1 ครั้งตอนเช้า นะครับเดี๋ยวประมาณ 2-3 วันผมก็จะเอา เศษวัสดุ มากลบ ส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อมากลบแล้วก็รดน้ำปกติ แล้วมะพร้าวก็จะสวย โต นะครับแน่นอนนะครับพี่น้องปลูกแบบนี้เป็นแน่นอน นะครับพี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดู อีกเพราะว่าผมปลูกวันนี้ประมาณ20 ต้นนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูที่ผมปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่แหละครับ การปลูกมะพร้าวน้ำหอม พี่น้องดูได้นะครับเราเอียง 45 องศา ไปหาดวงอาทิตย์นะครับ ทางทิศตะวันออก ปลูกห่างประมาณ 5 เมตร 6 เมตร นี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวประมาณ 3-4 วันเราก็ ใส่เศษวัสดุ เดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่อยๆให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ นี่แหละครับ เราปลูก ครับสวย ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นนา1 ไร่ ใช้วัสดุ10 ตัน นะครับพี่น้องคอยติดตามดูนะครับ เป็นปีแรกนะครับที่เราลงนา1 ไร่ใช้วัสดุ10 ตัน สำหรับมะพร้าวนะครับเราก็จะนำเสนอพี่น้องที่ติดตาม นะครับ ได้ดูว่ามะพร้าวจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่แหละครับพี่น้องชาวบ้านเห็นก็งงว่าทำไมถึงปลูกอย่างนี้นะครับทำไมถึงปลูกเอียงอย่างนี้ คือการปลูกเอียงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อมะพร้าวมันก็เริ่มออกยอดมันก็จะโค้งขึ้นตั้งตรงโดยธรรมชาติ นะครับตั้งตรงโดยธรรมชาติ แล้วในขณะที่มะพร้าวกำลังทรงตัว เพื่อมันตั้งฉากแนวตรงนะครับโคนมะพร้าวก็จะใหญ่ เมื่อโคนมะพร้าวใหญ่ลูกก็ต้องดกนะครับ พี่น้องสังเกตดูนะครับหากว่ามะพร้าวต้นไหนมีโคนใหญ่ๆลูกจะดก หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ